สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับมะเร็งตับพร้อมทั้งสัญญาณเตือนของการเกิดโรคที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายๆและไม่ควรจะละเลยนอกเหนือจากนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการในการวางแผนธุรกิจและการพัฒนาโมเดลธุรกิจให้ได้ผลเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันให้กับองค์กรและประเทศชาติพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 1154216277 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่ 0782147995
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน TNN Earth พาคุณรู้ทันทุกสภาพอากาศผ่านทุกแพลตฟอร์ม บนจะอ่อนกำลังลงค่ะ ฝนยังไม่หมดและเจาะลึกทุกปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลกระทบโลกร้อนที่เกิดขึ้น จะส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ใน TNN Earth เข้าใจอากาศเข้าใจโลก ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision 777
ให้ TNN Tech เสริมภูมิคุ้มกันทางดิจิทัลให้กับคุณ ครอบคลุมทุกประเด็นเทคทั่วโลก ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN Tech และผ่านหน้าจอทีวี ในรายการ TNN Tech Report TNN Tech Report Weekly ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ โรคภัยไข้เจ็บ โรคร้ายต่างๆ ทุกวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากหลากหลายสาเหตุนะคะ วันนี้คนหลังข่าวมีข้อมูลมาฝาก นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังจะมีรายละเอียดมาบอกกันด้วยว่าอาการอะไรบ้างที่เกิดขึ้นแล้ว บ่งบอกเป็นสัญญาณเตือนว่าเราจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับ ลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันค่ะ
แนวโน้มมะเร็งตับใน ทวีปเอเชียนะคะรวมถึงบ้านเราเนี่ยแนวโน้มจริงๆแล้ว มันยังคง เพิ่มขึ้นอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว มีหลายปัจจัยที่เราสามารถลดการเกิดมะเร็งตับได้ค่ะ ความเสี่ยงของมะเร็งตับเนี่ยจะมีจากตัว ตับแข็งเป็นหลักค่ะทีนี้สาเหตุของตับแข็งเนี่ยจะมาได้จากหลายสาเหตุก็แบ่งเป็นสาเหตุใหญ่ๆนะคะก็คือโรคกลุ่มไวรัสตับอักเสบเรื้อรังชนิด B และ C นะคะกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ดื่มสุราเรื้อรังจนกระทั่งตับแข็ง กลุ่มสุดท้ายที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มที่เป็นไขมันคั่งตับ ที่มาจาก ความอ้วนหรือว่าภาวะเบาหวานนะคะ การที่มีรอบเอวสูง ค่ะก็จะเป็นภาวะไขมันคั่งตับค่ะ ก็เริ่มจากการคัดกรองเลยค่ะเราคัดกรองคนไข้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับก็คือคนไข้รายใดที่จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดตับแข็งนั่นแหละค่ะความเสี่ยงตับแข็งเนี่ยเราก็ได้คัดกรองจากตัวคลินิกโรคตับของเรานะคะซึ่งเรามีคนไข้โรคตับอักเสบเรื้อรังจากไวรัส B ไวรัส C แอลกอฮอล์ก็คือสุรานะคะแล้วก็เรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยมาคัดกรองเข้าเครื่องคัดกรองพังผืดในเนื้อตับหากคนไข้รายใดมีพังผืดในเนื้อตับมากถึงระดับตับแข็งเนี่ยอันนั้นก็จะอยู่ในข่ายการเฝ้าระวังซึ่งการเฝ้าระวังของเราก็คือการตรวจเลือดหาสารบ่งชี้มะเร็งตับร่วมกับการตรวจอัลตราซาวด์นะคะก็คือการตรวจคลื่นความถี่สูงนะคะทุก3เดือนถึง6เดือนค่ะเพื่อที่จะเป็นตัวคัดกรองมะเร็งตับระยะเริ่มแรกได้ค่ะ การรักษามะเร็งตับเดี๋ยวนี้ก้าวหน้าไปมากนะคะต้องบอกอย่างนี้ถ้าเรายิ่งรู้เร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งรักษาให้หายได้ โอกาสมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นการรู้เร็วนะคะการคัดกรอง คนไข้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญแนวทางการรักษาเนี่ยมีหลายวิธีเลยค่ะถ้าหากมาในระยะแรกๆเนี่ยเราอาจจะทำการผ่าตัดได้เราอาจจะทำการ จี้นะคะตัวเนื้องอกได้ค่ะรวมถึงถ้าเป็นในระยะกลางนะคะก็อาจจะมีวิธีการรักษาแบบที่เป็นเคมีบำบัดเข้าทางเส้นเลือดได้นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวนี้การรักษามะเร็งตับเนี่ยก้าวหน้าไปมาก คนไข้ที่เกิดมะเร็งตับระยะค่อนข้างท้ายสักนิดนึงเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสได้มีชีวิตที่อยู่ได้ยืนยาวนานกว่าสมัยก่อนมากค่ะโดยการให้การรักษาชนิดที่เป็น เรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะ คนที่มีความเสี่ยงนะคะเราไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าถ้าหากเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงเนี่ยเราติดตามนะคะการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะกับทางคุณหมอ อายุรศาสตร์ทางเดินอาหารและตับเนี่ยนะคะคุณหมอจะมีการคัดกรองทุก3เดือนหรือ6เดือนให้เราติดตามการรักษานะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่มีสัญญาณความผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นทางอัลตราซาวด์หรือว่าทางผลเลือดสารบ่งชี้มะเร็งตับเนี่ยเราจะมีการเฝ้าระวังแล้วก็ มีการดูแล ติดตามนะคะอย่างถี่ขึ้นซึ่ง ก็อาจจะ ไม่ได้ สุดท้ายไม่ได้ลงเอยมะเร็งตับอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างเล็กน้อยที่เราต้องติดตามดูนะคะก็จะทำให้เรา ถ้าหากว่าเราเป็นจริงน่ะเราก็จะรู้นะคะในระยะเริ่มแรกได้เร็วกว่าคนอื่นค่ะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งตับแล้วนะคะไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวนี้วิทยาการการรักษาเนี่ยก้าวหน้าไปมากนะคะการรักษามะเร็งตับเนี่ยในระยะแรกเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในระยะกลางหรือระยะท้ายเนี่ยก็จะสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้จากการให้ตัว ยา นะคะที่เป็นภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะทำให้เรามีชีวิตหรือมีคุณภาพชีวิตที่ยืนยาวได้ค่ะรวมถึงการรักษาปัจจัยเสี่ยงด้วยนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเรามี โรคไวรัสตับอักเสบ C หรือ B เราก็รักษาตรงนั้นไปนะคะเราดื่มสุราเราหยุดดื่มสุราเรามีไขมันพอกตับเราก็ พยายาม ออกกำลังกายนะคะแล้วก็กำจัดปัจจัยเสี่ยงต่างๆอย่างเช่นโรคเบาหวานหรือภาวะอ้วนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องยอมรับนะคะว่ามะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งที่มีการดำเนินโรคเร็วมากๆเลย หลายคนเลยนะที่พอรู้ว่าตนเองเป็นมะเร็งตับเนี่ยเสียชีวิตภายในเวลาอันรวดเร็วเพียงแค่ 3-6 เดือนเท่านั้น ดังนั้นวิธีการในการป้องกัน จึงถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับค่ะ หลากหลายวิธีการที่เราสามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไปฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ นอกเหนือจากนี้ก็ต้องเลือกกินอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่ ในขณะเดียวกันหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีเชื้อราอาหารที่ไหม้หรือว่าอาหารรมควันแล้วก็ต้องตรวจร่างกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอด้วยอย่างน้อยๆปีละ 1 ครั้งนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่า หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาไปติดตามวิธีการในการวางแผนธุรกิจทำอย่างไร เราถึงจะสามารถเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันได้ สักครู่เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ Thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝากโอนก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ทุกอย่างเริ่มขึ้นเมื่อบักกิงแฮมประกาศให้โลกรู้ถึงพระประสูติการของรัชทายาทชาย
เจ้าชายขอจงทรงพระเจริญ
เจ้าชายชาลส์เป็นรัชทายาทองค์แรกของอังกฤษที่เข้าในโรงเรียน
สมัยเด็กพระองค์ทรงเป็นเด็กที่จริงจัง มารยาทงามเกินวัย
ในฐานะเจ้าชายแห่งเวลส์ ชีวิตของพระองค์จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป
เป็นเหมือนคู่ที่ชะตาฟ้าลิขิตและทุกคนปลาบปลื้มใจมากๆ
จับตาการปกครองภายใต้ราชวงศ์วินเซอร์จากรุ่นสู่รุ่น พระเจ้าชาลส์ที่ 3 การสถาปนากษัตริย์แห่งอังกฤษ รับชมได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน True Vision Now
แอป True Vision Now Prime ครบทุกความบันเทิงสำหรับครอบครัว เพียง 449 บาท สมัครและดูได้แล้ววันนี้
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ หรือ Top Cat รุ่นที่ 5 อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยหลักสูตรนี้ค่ะทำให้เราได้รับองค์ความรู้ที่มากมายหลากหลาย สามารถที่จะไปต่อยอดองค์ความรู้ และการวางแผนยุทธศาสตร์รวมถึงการบริหารเพื่อพัฒนาศักยภาพการแข่งขันให้กับองค์กรและประเทศชาติได้ โมเดลในการทำธุรกิจของคุณอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ถ้าเกิดติดตามรายละเอียดของหลักสูตรนี้ลองไปติดตามด้วยกันค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cats รุ่นที่ 5 รับฟังการบรรยายจากคุณปริมจิตจรุงพร ประธานกรรมการบริหารบริษัท Allied Metals Thailand และประธานหลักสูตร Top Cats เรื่อง Service Trend โดยกล่าวถึงธุรกิจที่เป็น Old Economy และ New Economy ซึ่งเป็นการเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาในธุรกิจที่ทำอยู่แล้วเพื่อการพัฒนา และ Service ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ใน New Economy สิ่งที่เหมือนกันนั่นคือ Product และ Service หรือสินค้าและบริการ เกิดจากความต้องการของลูกค้าและตลาด Service ทั่วโลกคิดเป็น70%ของ GDP ประเทศที่เจริญแล้ว Service จะมีประมาณ75%ส่วนประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ56.9% สถานการณ์โควิดทำให้ทุกประเทศถูก disrupt รวมถึงสถานการณ์ global warming ทำให้หลายธุรกิจต้องปรับตัวและพัฒนา มี AI เข้ามาทดแทน มีคนต่างชาติที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเพิ่มขึ้น มีคนเกิดน้อยกว่าคนตาย และโลกมีการแบ่งขั้วแบ่งค่าย แต่ธุรกิจก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ประเทศไทยอยู่ในจุดหนึ่งที่เรียกว่าใจโลก กับอีกที่หนึ่งคือตุรกี ซึ่งต้องรักษาสมดุลให้ได้และอยู่ให้เป็น สถานการณ์โควิดส่งผลต่อเรื่อง wellness และอีกหลายเรื่องที่เปลี่ยนไป ซึ่ง service ต้องเปลี่ยนแปลงให้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วน global warming หลายประเทศหันมาใช้สิ่งของที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจบริการโรงแรมต่างๆ ที่ให้ความสำคัญกับการลดโลกร้อน AI ที่หลายคนเกรงว่าจะเข้ามาแย่งการทำงานของคน ถ้าคนทำงานซ้ำๆ AI จะเข้ามาแย่งงานแน่นอน AI มีข้อดี แต่ข้อเสียอาจจะมีความไม่ถูกต้องของ Data หรือข้อมูล จึงต้องใช้อย่างสมดุล และต้องมี Data Security แต่ AI จะมีผลกระทบต่อ Service Landscape อย่างมาก ซึ่ง AI สามารถทำให้เรารู้ Data ของลูกค้าได้ และต้องรู้ว่าจะเอา Data มาใช้อย่างไร ซึ่งจะทำให้เกิด Service ใหม่ๆ ขึ้นมา ยกตัวอย่างประเทศอิตาลี วันที่ไทยมีสินค้าโอท็อปและไปดูงานมาหลากหลายประเทศ สิ่งที่เราไม่ได้เรียนรู้เลยก็คือระบบของเขา วันนี้อิตาลีเป็นประเทศที่ส่งออกไปประเทศต่างๆ โดยอิตาลีมีหมู่บ้านที่ส่งออก เช่น เครื่องครัวทั้งหมู่บ้านเป็น supply chain ของกันและกัน บางคนตัดสแตนเลส บางคนขายน็อต ขายสกรู แล้วบริษัทใหญ่ที่มีงบประมาณขายของส่งคนไปลงทำการโฆษณา cost ที่ใหญ่ที่สุดคือการตลาดและการสร้างแบรนด์ แต่สินค้าของเขามาจากทุกๆ คนในหมู่บ้านเดียวกัน ดังนั้นเรื่องของ Product และ Service จึงต้องคิดตาม global trend ด้วย เราควรต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงเรื่องของ innovation และ cultural เพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสทำสิ่งใหม่ๆ พร้อมกับการใช้ Data และพัฒนาคน และมี global perspective เพื่อการให้บริการในอนาคต วันนี้มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เช่น ร้านอาหารหรือการช้อปปิ้งสินค้าต่างๆ การบริการต้องใช้ Data และ AI เพื่อการคาดการณ์ธุรกิจในอนาคตได้ Transformation หรือการเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องของการลงมือทำเพื่อให้เกิดขึ้น การทำ transformation จึงต้องสมดุลทั้งเวลาและเรื่องอื่น ๆ ต้องติดตามตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการ service ต้องรู้ความต้องการของลูกค้าว่าคืออะไร ส่วน innovation ไม่จำเป็นต้องเป็น product เพียงใช้ Data เพื่อพัฒนา Service ก็เป็น Innovation ได้ทั้งหมด จากนั้นเป็นการทำเวิร์กช็อป โดยให้แต่ละกลุ่มคิดธุรกิจที่น่าสนใจพัฒนาปรับปรุง โดยมีการยกตัวอย่างธุรกิจของใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่ม ว่าจะทำธุรกิจจะพัฒนาต่อยอดกันได้อย่างไร สำหรับหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านนวัตกรรมการบริการ Top Executive Program in Creative and Amazing Thai Service หรือ Top Cats จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ ดร.เสาวณีไทยรุ่งโรจน์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงหลากหลายสาขาอาชีพ มาร่วมกันเรียนรู้ศาสตร์และการสร้างสรรค์นวัตกรรมการบริการ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการบริการของไทย ให้แตกต่างและเติบโตได้อย่างยั่งยืน สาระดีๆ จากหลักสูตร Top Cat รุ่นที่ 5 แบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวนะคะ ที่เรามีหลากหลายช่องทางทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นายนิติเมฆหมอกและนางสาวรัศมีสืบชมพูผู้ก่อตั้งและผู้บริหาร Synergy Group หรือ Syntech จัดแสดงวิสัยทัศน์ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้าน Smart Electronic Solution Provider และ Private Incubator and Funding เป็นศูนย์รวม AIoT Innovation Park แห่งแรกในไทยกว่า 16 ปี ในการพัฒนาผลงานและสร้างความมั่นคงด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สำหรับ Syntech ได้สร้างนวัตกรรมมากมาย โดยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังงาน Design Engineering ตั้งแต่ต้นแบบจนถึงงาน Mass Production โดยมีความเชี่ยวชาญทางด้าน Smart Electronic และ AIoT Solution ให้กับบริษัทชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศมาแล้วกว่า 2,000 โมเดล
เราตั้งใจที่จะแจ้งวิสัยทัศน์ของเรานะคะ ที่เรามีการร่วมมือกับทาง partner ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทางด้านยุโรปเพื่อจะขยายการเติบโตแบบก้าวกระโดดของเรา
เราพยายามทำให้เกิดความครบถ้วนของระบบนิเวศนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำจนสามารถสร้างโอกาสพัฒนางานให้กับกลุ่มพันธมิตรหรือกลุ่มลูกค้าของเรา ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ SME หรือว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ รวมไปถึงกลุ่มสตาร์ทอัพด้วยนะครับเราก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังมาตลอดเราก็อยากจะให้ ใช้โอกาสตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับลองเสนอไอเดียมาแล้วเราจะช่วยประเมินว่าระดับไอเดียเนี่ยว่าอยู่ประมาณไหนเราจะช่วยยังไงให้มันโตขึ้นมาจนสามารถที่จะต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้
นายประเสริฐธรรมนูญกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเข็มเหล็กจำกัด ผู้นำด้านนวัตกรรมการก่อสร้างสีเขียว จัดกิจกรรม SEA Green Day โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้าง สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีสีเขียว ร่วมสะท้อนแนวคิดของงานก่อสร้างรักโลก รวมถึงให้ข้อมูลเชิงลึกที่เป็นประโยชน์กับผู้ร่วมงาน นายประเสริฐยังได้กล่าวถึงการก่อตั้งสมาคม Low Carbon Construction and Technology หรือ LCTA เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างสีเขียวสำหรับสังคมคาร์บอนต่ำ ผ่านเข็มเหล็ก Green Framework 2025 ได้แก่ Green Tech การก่อสร้างแบบคาร์บอนต่ำ Green Space มุ่งเน้นเรื่องค้ำยันเพื่อพื้นที่สีเขียว Green Energy ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ Green Living คือการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและอนาคตที่ยั่งยืน
หลักๆ คือระดมสรรพกำลังเรียกสรรพกำลังทั้งหมดนะครับคณาจารย์นะครับ ทุกมหาวิทยาลัยนะครับนะฮะหน่วยราชการนะครับ นักธุรกิจนะครับ ผมว่าวันนี้ไม่ต่ำกว่า 300-400 บริษัทนะครับ ที่จะมารวมกันสร้างผนึกกำลังกันแล้วกันนะครับ ในการสร้างวงการเรื่องของ Green Construction ในเมืองไทยมา เหตุผลหลักคือวันนี้โลกเราร้อนละ ต้องเริ่มที่ตัวเรา เราต้องเริ่มคิดละเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาลดการปลดปล่อยคาร์บอนให้ได้นะครับ แล้วก็ทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับโลกใบนี้ให้ได้นะครับ ไม่ใช่คิดเหมือนเดิมอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสตาร์ทเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ เราจะอยู่กับโลกใบนี้ไม่ได้ละ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 1154216277 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่ 0782147995